สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดคุณใหม่ชาละวันได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก V1 โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า EP 7 ระบุบัญชีพยานเพิ่มอีก9บวก2ปาก ก่อนหน้านี้ระบุไปแล้ว 18 ปาก รวมเป็นทั้งหมด 29 ปาก ตัดบางปากออกไป คงเหลือขึ้นให้การทั้งสิ้น 20 ปาก เพิ่มพยานชาวบ้านเพิ่มเติม ช่วงเวลาก่อนจะพบศพ 6 ปาก ที่เหลือเป็นพยานผู้เชี่ยวชาญ ดังนี้ แพทย์นิติเวชและแพทย์นิติวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ให้การเรื่องผลชันสูตร การตรวจพิสูจน์ศพ และความเห็นในเรื่องหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ อดีตพนักงานสอบสวน ให้การในเรื่องการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สอบสวนในคดีนี้ ผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมสุนัข ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาเด็ก ผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องมือนิติวิทยาศาสตร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการเดินป่า ก่อนหน้านี้ไม่ได้ระบุชื่อ ผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องซินโคตรอน แต่ล่าสุดมีขึ้นให้การเกี่ยวกับเครื่องนี้1ปาก ทนายจำเลย ระบุบัญชีพยานวัตถุ 6 ชิ้น และระบุพยานเอกสาร พร้อมคำถอดข้อความในบัญชีระบุพยาน จบรายงานบัญชีระบุพยานทั้งหมด โจทก์มีพยานบุคคล 47 ปาก ที่ขึ้น วัตถุ 2 ชิ้น เอกสาร 45 รายการ จำเลยมีพยานบุคคล 20 ปากที่ขึ้น วัตถุ 6 ชิ้น เอกสาร 10 รายการ เหลือพยานบุคคลจำเลยทั้งสองที่ไม่ได้อ้างซ้ำกับพยานโจทก์ 20 ปาก ตามบัญชีระบุพยานของจำเลยที่ 1 และที่ 2 ลงวันที่วันนี้ จำเลยทั้งสองแถลงประสงค์สืบพยานบุคคล 9 ปาก ดังนี้ อันดับที่ 1 นายธีรพงศ์เป็นเจ้าของสวนยางพาราที่จำเลยที่ 1 รับจ้างกรีดยางพารา ซ้ำกับพยานโจทก์และโจทก์ร่วม อันดับที่ 2 นายพนมเป็นผู้พบเห็นจำเลยที่ 1 เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 เวลา 7 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา อันดับที่ 3 นายเอกบัณฑิต เป็นบุตรของจำเลยทั้งสอง พยานซ้ำกับพยานโจทก์และโจทก์ร่วม อันดับที่ 5 นางสาววันธนา เป็นผู้พบเห็นจำเลยที่ 1 เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 ช่วงเย็น อันดับที่ 6 นายแพทย์กฤติน เป็นแพทย์นิติเวชให้ความเห็นเรื่องการหลงป่าของผู้ตาย อันดับที่ 7 นางสาวนิสาการ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรม และจิตวิทยาสุนัข อันดับที่ 8 ดร.เนตรปียา เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมเด็ก อันดับที่ 9 พลตำรวจเอกอชิรวิทย์ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมเด็ก และอันดับที่ 10 แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์ และความเห็นถึงเครื่องซินโคตอน พยานอันดับที่ 1 และที่ 3 อ้างซ้ำกับพยานของโจทก์จำเลยทั้งสองขอสืบพยานทั้งสองปาก ดังกล่าวไปพร้อมกับพยานโจทก์และโจทก์ร่วม จึงเหลือพยานบุคคลจำเลยทั้งสอง ตามบัญชีระบุพยานเพิ่มเติมนี้ 7 ปาก ตามบัญชีระบุพยานจำเลยที่ 1 เพิ่มเติม ครั้งที่ 2 ลงวันที่วันนี้จำนวน2ปาก อันดับที่ 1 นายบุญทัน และอันดับที่ 2 นายเด่น เป็นพรานป่า หมู่บ้านกกอก และหมู่บ้านกกตูม ให้ความเห็นว่าเด็กสามารถเดินขึ้นภูเขาโดยมีสุนัขนำทางได้ รวมพยานจำเลยทั้งสอง 29 ปาก ขอใช้เวลาในการสืบพยาน 7 นัดครึ่ง จำเลยทั้งสองไม่พร้อมสืบพยานทางอิเล็กทรอนิกส์ โดยในวันนัดจะนำพยานมาศาล คู่ความทั้งสองฝ่ายแถลงจะนำและหมายเรียกพยาน ทนายจำเลยทั้งสองแถลงไม่มีพยานบุคคลอายุต่ำกว่า 18 ปี โจทก์แถลงว่าพยานโจทก์อันดับที่ 3 ที่ 6 ที่ 7 และที่ 24 เป็นเด็กอายุไม่เกิน 18 ปี ขอให้ศาลจัดห้องพิจารณาสำหรับเด็ก และแจ้งนักจิตวิทยา หรือนักสังคมสงเคราะห์ให้มาศาลในวันนัดด้วย พิเคราะห์แล้วเห็นว่า พยานโจทก์ร่วมทั้งสองอันดับที่ 5 แม้โจทก์ร่วมจะแถลงแนวทางในการเสนอพยานหลักฐานปากดังกล่าวว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเครื่องซินโคตรอน แต่โจทก์ร่วมทั้งสอง ยังมิได้ระบุชื่อตัว ชื่อสกุล และที่อยู่ตั้งแต่คราวที่แล้ว ที่แถลงต่อศาล จนถึงวันนี้มีระยะเวลาพอสมควรที่จะตรวจสอบ แต่ก็ยังไม่สามารถระบุชื่อผู้เชี่ยวชาญที่จะมาเป็นพยานสนับสนุนข้อหาได้โดยแน่ชัด ในชั้นนี้จึงยังไม่กำหนดให้โจทก์ร่วมทั้งสอง นำพยานปากนี้เข้าสืบ เห็นสมควรให้โจทก์ร่วมทั้งสองนำพยานเข้าสืบหนึ่งปาก รวมพยานโจทก์และโจทก์ร่วมทั้งสองจำนวน 63 ปาก เห็นสมควรกำหนดวันนัดสืบพยานโจทก์และโจทก์ร่วมทั้งสองรวมกัน 16 นัด สำหรับพยานจำเลยทั้งสองอันดับที่ 31 และที่ 32 ตามบัญชีระบุพยานลงวันที่ 23 พฤศจิกายน 2563 แม้จำเลยทั้งสองจะแถลงแนวทางในการเสนอพยานหลักฐานปากดังกล่าวว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการพิสูจน์พันธุกรรมและซินโคตรอน และเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์แต่จำเลยทั้งสอง ยังมิได้ระบุชื่อตัว ชื่อสกุล และที่อยู่ตั้งแต่คราวที่แล้ว ที่ยื่นบัญชีระบุพยานต่อศาล จนถึงวันนี้ระยะเวลาพอสมควรที่จะตรวจสอบ แต่ก็ยังไม่สามารถระบุชื่อผู้เชี่ยวชาญที่จะมาเป็นพยานสนับสนุน ข้อต่อสู้ของตนได้โดยแน่ชัด ในชั้นนี้จึงยังไม่กำหนดให้นำพยานทั้งสองปากดังกล่าวเข้าสืบ เห็นสมควรให้จำเลยทั้งสองนำพยานเข้าสืบ 27 ปาก และกำหนดวันนัดสืบพยานจำเลยทั้งสอง 7 นัด ให้คู่ความไปกำหนดวันนัดที่ศูนย์นัดความ แจ้งโจทก์ โจทก์ร่วมทั้งสอง และจำเลยทั้งสองทราบแล้วว่า จะพิจารณาคดีติดต่อกัน โดยเมื่อสืบพยานโจทก์และโจทก์ร่วมทั้งสองเสร็จ จะให้โจทก์ร่วมทั้งสองนำพยานเข้าสืบถึงค่าสินไหมทดแทนได้เท่าที่จำเป็น แล้วสืบพยานจำเลยทั้งสองต่อ